สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ วันนี้พ้อกับยายนวลค่ะช่องสองย่าหลานพาทำพาเที่ยวนะคะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้ยายนวล พามาทงนาเนาะค่ะเนาะมาเบิงทงไฮ่ทงนาหลังจากที่เฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ว่าเป็นจังไดค่ะ ความแห้งแล้งเป็นจังไดค่ะพี่น้องเป็นตา มาบ่ค่ะพี่น้องมาเบิงนำกันค่ะว่ามันมีอีหยังหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปเบิงนำกันค่ะพี่น้องจ๋า หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วยายนวลบ่ทันได้มาจักเทื่อพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งทงไฮ่ทงนาเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือบรรยากาศหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง พาลงทงนาค่ะมาเบิ่ง อันนี้คือสาน้ำกลางทุ่งค่ะพี่น้องจ๋า ยายนวลให้ลุงเพิ่นมาปลูกแตงปลูกผักค่ะพี่น้อง ลุงผู้เพิ่นเฮ็ดนาให้พี่ชายเนาะค่ะเนาะบ่ได้เฮ็ดให้ยายนวลดอก เฮ็ดให้พี่ชายยายนวลนาติดกันค่ะแต่ของอ้ายเพิ่นบ่มีสาน้ำค่ะยายนวลก็เลยบอกให้เพิ่นมาปลูก อยู่นายายนวลค่ะปลูกอยู่โคสาเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบักแตงเพิ่นปลูกไว้แต่อยู่แต่กิน มาดกคักแต่พี่น้อง อันนี้คือแตงกวาค่ะพี่น้องหน่วยกำลังออก มีทุกข้อพี่น้องดอกที่เห็นนี่เริ่มเห็นเริ่มติดแล้วค่ะพี่น้อง ยายนวลเข้าไปเบิ่งไกลๆมีทุกข้อเลยค่ะพี่น้องจ้าเพิ่นก็ปลูกแตงดกแต่ก็บ่ฮู้คือกันบัด ยายนวลปลูกพี่น้องเอ้ยนับหน่วยก็ได้ค่ะนับหน่วยก็ได้บ่ บ่ดกแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องปีกายยายนวลปลูกฮอดบ่ได้กินพอสิบหน่วยค่ะพี่น้องจ้าบ่อยากเว้า เห็นเขาเจ้าปลูกดกก็อยากปลูกแต่ว่าสรุปแล้วเจ้าของปลูกบ่ได้กินค่ะพี่น้อง อันนี้คือแตงล้านค่ะพี่น้อง อันนี้คือแตงล้านนะคะแตงล้านก็สิหน่วยยาวๆค่ะพี่น้องจ้า บ่คือแตงเอกกวาเด้อค่ะพี่น้องแตงกวาก็สิหน่วยสั้นๆป้อมๆเนาะค่ะพี่น้อง แตงล้านกับแตงกวาค่ะเพิ่นปลูกไว้คนละหม่องค่ะพี่น้องคนละข้างเนาะค่ะเนาะบ้าน บ้านเฮาเอิ้นข้างมักแตงเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือเอางายูคาป่ายูคามาเสียบเป็นข้างเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นหม่องเพิ่นบ่มีงาไม้จั่งซี้เพิ่นก็สิใช้เป็นตะข่ายสานเนาะค่ะพี่น้องตะข่ายสานแล้วก็เสียบ ให้เครือแตงเครือถั่วขึ้นไปนำ นำเครือนำข้างเนาะค่ะที่เพิ่นเฮ็ดแต่ว่าอยู่แถวบ้านยายนวลโชคดีก็คือมีไม้เสียบข้างค่ะอันนี้คือบวบค่ะพี่น้องบวบเพิ่นก็ปลูกไว้ค่ะพี่น้องกำลังเริ่มจ่อดอกแล้วยายนวลเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเริ่มจ่อดอกแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ ยายนวลก็สิอาศัยกินนำเพิ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้องจ้าเจ้าของขาบ่ดีปลูกหยังก็ยากปลูกไว้บ้านก็ไก่จิกกินพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ไก่กำลังดื้อค่ะพี่น้องไก่กำลังเป็นสาว ค่ะนี่ล่ะค่ะยายนวลพามาทงไฮ่ทงนาเนาะค่ะเนาะหลังจากบ่ได้มาเป็นอาทิตย์พามาเบิงมารอบนี้ก็มีหน่วยแล้วมักแตงมาตั้งแต่ตอนเพิ่นเริ่มปลูกค่ะตอนนั้นยังเป็นได้สองสามใบค่ะพี่น้องเผลอแป๊บเดียวมาอีกเทื่อก็เป็นหน่วยแล้วค่ะพี่น้องจ้าปลูกหยังก็ได้กินอันนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกผักปลูกมีก็ได้กินบ่ได้ซื้อค่ะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง